ทิ้งยาดานอนอยู่นี่เลย มาเดินเล่นนะคะอีเกีย ยาดาสวยไหมลูก อยากได้บ้านสวยๆไหม โอ้โห มีโอกาสไหมเนี่ย อุ๊บ ทำดีๆ <laughs> อ่างอาบน้ำลงไม่ได้นะคะคุณนายค่ะ เปิดตู้ผ้าดิโห สีขาวสวยมากเลย วันนี้ออกมาเดินเล่นนะคะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร ไปต่อ โอ้ป้าอยู่ทางนี้ โอ้โห ชุดนี้ชุดสีกลม โอ้ ปักปะป้าฮูเซนติเมตร for เกอกัน อันนี้ครัวเล็กนะคะ แต่ว่าต้องมี เตาแก๊สตรงนี้เนาะ นี่ใช้ที่ อยากได้นะคะ ก็ ฝันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติ อันนี้เตาแก๊สกลาง ไว้กันโซดูนแล้วกันนี้มี if you open ยาถ้าเปิดผนังข้าง ครับผม <laughs> อย่าดาวิ่งไปทางนู้นละ มาเดินเปิดหูเปิดตานะคะ วันนี้วันเสาร์ อีเกียเนาะ เปิดหูเปิดตาชมความงาม ของการจัดแต่งบ้านเนาะอีเกีย ใครๆก็รู้ว่าเป็นเครื่องแต่งบ้านนะคะ พี่น้องคะมาเดินเล่นด้วยกัน ยาดาทำอะไร โอ้โหเอาไม้อันดียาดาโซซิตะ แล้วฝรั่งน้อยอยู่ทางไหน โอ้โหเดโดรมา
Maar dat krijg je nooit in mijn leven.
อย่าแหวนแกรกตะแหวคูดปูนเตออันเดียวกามันคลา มาเซ็กเตกันป้าป้า เขาบอกว่าฉันคงไม่ได้ง่ายแบบนี้ว่างั้น โอ้ แย่แย่แย่กันแกรกแบบเลย โอ้ มอยฮะชิกะ <laughs> ไว้ห้องเสร็จก่อนลูก
Mag ik dit tablet betalen?
อย่า
Betalen voor deze tablet.
อย่า politie pakken jou. Zo, wat ik heb gezegd, ik heb nooit zo hebben. Wel, maar flink zijn. Oh, badkamer. อันนี้เข้ามาในห้องอาบน้ำนะคะพี่น้องคะ นี่ อันนี้ไม่มีอ่าง เย่
แล้วก็ล้างมือ
ล้างมือมีน้ำด้วย นี่ฮะ เนี่ยยายจ๋าก็อยากเปลี่ยนเป็นอ่างอาบเป็นนี้อาบน้ำแบบนี้นะคะ
ไปดูอันอื่นดีกว่า
จะได้ ประหยัดที่เนาะบ้านเราแคบ ก็ค่อยเป็นค่อยไปทีละอย่าง อิ่มแล้วก็มาวิ่งเล่นนะลูกฮะนอนอยู่ตรงนี้เลยทิ้งไว้เลย <laughs> แค่ค่ะ แอนวัดผู้ใหญ่วิ่งเยซ่อ อย่าดาชุนรองเท้าอย่าขึ้นไป
เอาที่เดิมอยากได้
อิ่มแล้วมาวิ่งเล่นนะคะพี่น้องคะ ไปต่อกันเร็ว สีฟ้าสวยนะคะ เนาะออกมาเปิดหูเปิดตา
De jij krijgt deze.
กับเด็กๆ
Ah ja.
วิ่งตามเด็กๆครับผมโอ้เก้าอี้เจ้าหญิงน้อย
ไม่ใช่เก้าอี้เด็กน้อย
ไม่ใช่เหรอน่ะ
ของเด็กน้อย
ของเด็กน้อยไงเจ้าหญิงยาดาไงลูก อะไรก็มาได้โอป้าไปไหนละตามดิ ถึงไหนละลูกปะดูนะคะ มาวิ่งตามเด็กๆกัน นี่ เก้าอี้สวยๆไม่นั่ง ดูความดื้อ โอ้โอฝรั่งน้อยสกปรกอะลูก ชอบชุดนี้มากนะถ้าบ้านเราใหญ่ มันก็คงจะเป็นได้แค่ความฝันนะคะเติมความสุขอาหารตา เนาะ ใน ครัว โต๊ะใหญ่ในครัว บ้านหลังใหญ่ๆนะคะพี่น้องคะ อันนี้ตู้ชุดขาวนี้ถ้าสำหรับเอาแค่ล็อกตู้นี้เนาะแล้วก็เตาแก๊สนะคะ ยายจ๋าว่าเข้าครัวยายจ๋าได้อยู่นะอันเนี้ยนะ แต่ไอตัวกลางนี่ หมดโอกาส <laughs> มันต้องใช้ที่เยอะ สวยมาก มุมทีวี
Meow.
<laughs> มุมทีวีนะ คะ
Oh my god, mama betaal het. Betaal het.
อันนี้ชอบมากๆแหละทุกที่ที่มีเกม <laughs> ไปต่อลูก วิ่งตามเด็กๆนะคะพักผ่อนวันนี้
Betaal dat.
อะไรก็มอน
Auw. Auw.
Where is Papa? Where is Papa?
Heb ik iets dat wij niet mag weten?
มุมนี้ก็สวย
Nee. Nee. Nee.
ว้าว
Mine is
ความฝันฝรั่งน้อยนะคะอ๋อ โอ้สองคอมเลยเหรอลูก Twee computer zo voor werken นะ เขาไว้ทำงานน่ะลูก
Eén om te werken,
ดะ ฮะ
één om game.
โอ้เขาบอกอีกคอมนึงทำงานคอมนึงเกม
En waarom je ligt.
เนี่ย ไม
Maar dit ga ik nooit in mijn hele leeftijd krijgen.
่ มักซิม je kan alles maar is dromen come true ยะคือตั้งใจเรียนให้เก่ง
Bij was mijn game.
และมักซิมก็ลุกขึ้นมาทำงาน 18 ปี
Jij bent wel een game.
มักซิม 18 jaar
Ja, nou ja.
groot kan zelf alles doen ลูก แย่งกันละ
Ja,
อะไรกมอนกุม
daar.
กันเวก
Oké, dag, ja, daar. Dag, ja, daar.
ดาดา
Oei.
<laughs> คุณชายนั่งรออยู่ตรงนี้เอา <laughs> ไปต่อไปต่อ
Oh my, man, oh my gosh.
Oh my god.
Mega. Spring in bed, ik slaap.
Oh, grote bed.
Ik ben aan het slapen. Maar ja, springen, springen, springen.
Nee, ik heb dus mijn bed.
เติมความสุขกับเด็กๆนะคะ วันนี้พี่น้องขาเดินเล่นค่ะ โอเคขนุก ชีวิตคนเราเอาจริงเนาะจะมานั่งหดหู่แต่เรื่องทุกข์อย่างเดียวไม่ได้นะคะ พี่น้องคะ
Mijn bed.
ดูสิ คนที่เราต้องดูแล
Auw, mijn arm.
เขายังไม่โต
Auw, ja daar.
ยิ่งตัวยายจ๋านี่ยิ่งต้องคิดมากเลย เปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ สุขภาพเราไม่เคยป่วยหนัก
Auw.
ป่วยในแบบนี้มันก็เลยเป็นความให้รู้สึก แย่
Maar ja, dat springt tegen mijn... Wow.
ต่อไปนี้เราก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่นะคะ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนทุกเรื่องราวเนาะ
Oh my god. Oh.
คิดผิดกันได้เสมอ อุ้ยมุมนี้สวย เนาะ
My god, mama, do not.
คิดผิดกันได้เสมอนะคะ คนเรา
Mama.
แต่ถ้าในเมื่อมันทำให้เรารู้สึกแย่เรา ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเนาะ
Wat is dat? Oh my.
อันนี้เอาจริงนะคะ ยายจ๋า
Hey.
ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้มีเรื่องราวทุกข์ใจในเรื่องทางอื่น เพียงแค่สุขภาพเรามันก็เลยทำให้รู้สึก แย่ในช่วงนี้ก็ขอโทษขออภัยพลังบวก หมดนะคะ
Mama, nee,
วันนี้เรามาเติมพลังวิ่งตามเด็กๆกันเนาะ แต่เดินตามช้าๆนะคะ ช้าๆเลยไปไม่ทันเด็ก <laughs> นั่งทุกที่ที่มีคอมมีเก้าอี้นะคะ สองน้าหลาน เติมความสุขกับสีสันเด็กๆจ้า วันนี้พี่น้องขา เนาะ ทำอะไรป๊าป๊า
Ja, dat is vrij.
วินดิกัส ตู้ตั้ง For water for what
Ja?
For what
Nee, misschien voor zijn slaapkamer maken, voor in die dingen, voor naar beneden, als je die zo zet.
Ja
Want het zo naar beneden gaat, het dak.
ว่า
Waar dat dak naar beneden gaat. Kan toch niet tot beneden, ik kan daar toch geen kast zetten, maar kan toch zo.
Ik weet het niet.
Oh my god.
ชุดแก้วชุดนี้สวยมาก เอาจริงนะ ชุดแก้วแบบเนี้ย คนทิ้งจากห้องใต้เอตอนที่ทำหลังคายายจ๋าไม่ได้สนใจดูเลยนะ เพราะช่วงนั้นยุ่งกับงานด้วยเนาะ บ้านพี่ปองเขายังไปขนขาย เล็กๆน้อยๆนะคะ ยายจ๋าไม่เห็นคุณค่าเอาไป บริจาคหมดเลยเนาะ <laughs> ดัสเซอร์ประตูยายาดาร้อนแล้วนะคะ คนตัวแสบยาดาตัวแสบ <laughs> โอ้โห เรียนให้เก่งก่อนไหมอะมักซิมไปไหน
อยู่ตรงนู้น
อยู่ทางนู้น ตามมักซิมสิ Why is Maxim?
Veel.
<laughs> โอ้ฮัลโหล
เอาที่กัน
โอ้
Dat is te groot voor mij.
อันนี้มันสูงอะโฟโครแต่ยงงั้นนะลูก อันนี้ใหญ่ไปก็ว่างั้น
Mama, mag ik dit allemaal hebben vandaag?
<laughs> ฟันดักนี่
Wil ik betalen voor?
มันไม่มีที่อะ ลูก
Maar het is allemaal gewoon €19.
Ja, geen plaats voor te zitten นะ มุมนี้เป็นมุมที่ชิคที่สุดสวยที่สุด
Kan, hè, donker. Hè.
อย่าอเลนสีเขาสีดำเนาะแต่ว่าชิคมากนะคะ เห็นไหม ครัวใครจะใหญ่ขนาดนี้ เนาะคนโชคดีก็ว่ากันไปนะคะของแบบนี้เนาะอาหารตา เรามีเท่าไหร่เราก็พอใจในสิ่งเท่านั้นนะคะพี่น้องคะ หา ยายใหญ่ <laughs> เอ้ยวิ่งตามเจ้าหญิง <laughs> อันนี้มุมสีดำโทนดำ โทนนี้เราก็ไม่ชอบอ่ะนะอีกแกหาที่ที่มีคอมพิวเตอร์อย่างเดียว <laughs> นะ
Is wel chic als je ziet.
ชิคอย่า เขาบอกว่าชิคมาก อือฮะ
Kijk, hè.
มา แต่สีนี้เราก็โอ
Het licht binnenin.
้
<laughs>
มีไฟในตู้ด้วยนะคะ อือหือ แล้วแต่คนชอบเนาะ มาดูมุมนี้ชอบอะไรขาวๆใสๆแบบเนี้ย นะโอ้อันนี้สวยไม่ใหญ่มาก เนาะ ไม่ใหญ่มากนะคะ อีครักโซ
Maar dan te wit-wit zo met dat dan.
เตวิทวิท สามีบอกว่าเตวิทวิทว่าสั้น
Deze.
หมอยอีกฟินแต่หมอย ชอบ
Maar ik kan dat niet aan. Dan ga je hier open doen.
ข้างบนนะ for ป๊าป๊ามาม่าไม่ต้อง โอเปนดู
Ja, wat ga je daarin zetten? Ik kan niks doen.
ดา for jou นีโนดิค่ะ อ๋อตู้ชั้นวางของพี่น้องคะดูสิ เนาะ รอดูกันไป นะชมความงาม โอ้โห เย็นไหม นี่
Ice cream?
ว้าว
Dat is ice cream.
ตู้เย็นอย่างเลิศเลยอันนี้เป็นประตูเปิดสองทาง
Oh, pas op, pas op, pas op.
อย่าของกินตอนนี้อ่านกลม <laughs> ดูความวุ่นวาย โอ้ชั้นวางของ
De borden allemaal.
อย่ามอย for opletten
Dan blijven ze gewoon staan.
die we have toch from appartement นะ จานสี่เหลี่ยมมาจากอพาร์ตเมนต์ยายจ๋าก็ไม่ได้ใช้นะคะ
อะไรอ่ะ
ฮะตู้เก็บจานลูก ล็อกนี้เหมือนห้องใต้หลังคาเขาเรียกสตูดิโอเนาะที่นี่คือว่า ห้องนอนคนเดียวแล้วมีครัวเล็กๆอยู่ข้างในเนาะเป็นห้องใต้หลังคาได้เลย นะสวยงาม จัดได้สวยงาม โอ้โหยายดาจะเย็บผ้า ฝรั่งน้อยไปไหนเนี่ย <laughs> ฝรั่งน้อยหายเหรอลูก
ไปแล้ว
โอ้ตัดแบบบ้านเล็กๆนะคะ ห้องใต้หลังคาก็จะมีห้องน้ำเล็กๆแยกเป็น ห้องอาบน้ำจากห้องนอนอันนี้มุมใต้หลังคาที่เขาจะทำได้นะคะ ดูสองคน ย่า
Nee.
<laughs> พอแล้วลูก
Oké, kan je?
พระเอกหล่อของเรา นะ เขาฝรั่งก็ชอบโทนสีดำนะ อันนี้ก็สวยนะคะ โทนนู้นน่ะสวย เราจะชอบโทนแจ้งๆแบบนี้ เนาะ แต่อันนี้ใหญ่ไปนะคะ เป็นได้แค่ความฝัน สำหรับบ้านเล็กๆของเรา ห้องนอนอันแสนสวย โอ้โทนนี้สวย นะคะ สีครีม ห้องนอนควบคู่ ยาวมาเป็นห้อง เก็บผ้าเนาะ ห้องเก็บผ้าตะเลิดเข้ามาร่วมเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำ โทนชุดของเขาเลย อาบน้ำมุมนี้ โอ้สวยสวยโทนนี้สวยมากนะคะ ห้ามเอารองเท้าขึ้นเตียงเขาหนา ไปเร็วเร็วโอป้าอยู่ไหนตามโอป้าดิยาดาโอ้ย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 ตกเหนื่อยแล้ว ไปเถอะไปดูไอ้ผ้าม่านกันลูก เอายายจะดูผ้าม่าน อันนี้ห้องครัวนะคะควบ
Ja, dan gaat een andere bed.
กับนั่งเล่นทีวี ตู้โชว์โอ้ย
Nee, ma.
สวยมากสวยมาก
Ma.
ตามเข้าห้องนอน อันนี้บ้านหนึ่งหลัง อันไหนไปไหน
Nee, maar dat
เดอะมักนี่ เข้าไปที่ห้องอาบน้ำ นะ นั่งทุกที่ นั่งทุกที่ที่มีคอมพิวเตอร์
Mama, ik ga weg.
ก็มัน เหนื่อยก็เฮีย
Mama, ik ga
อะไรคะมา
ดัน
come on
Mama?
มีมุ้งด้วยนะมุ้งเหมือนบ้านเราเลย โอ้ยาดาอยากได้มุ้งเหรอลูก มุ้งกันยุงเหรอลูก <laughs> สวยนะเนี่ย
อยากได้กัน ขี้เกียจ
ราคา 14 ยูโร 99 โอ้ เป็นตาเอาไปซ่อนกุ้งแท้ละเหรอ
อะไรอ่ะหายมาสวยจะได้กันยุง
<laughs> มุ้งมุ้งพี่น้องขา จะได้กันยุงมียุงด้วยเหรอบ้านอยู่อ่ะ เออ เดี๋ยวบอกมามาถึงบ้านแล้วพี่น้องคะสุดท้ายไม่รอดนะคะ เดินไม่ถึงครึ่งชั่วโมง หัวหมุนติ้วๆ ตาลายควงควาง เนาะ สุดท้ายไปไม่ถึง ผ้าม่าน หน้าต่างนะคะ ที่จะไปดูเนาะบอกสามีออกอย่างไวได้บอกแล้วก็ได้ของเด็กๆมา ง่ายๆเลยนะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณทุกกำลังใจ พยายามจะทำตัวให้สดชื่น สดชื่นนะคะเนาะเดี๋ยวก็ดีขึ้นนี่ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ยายจ๋ามองว่าการเดินสวนกับคนเยอะๆเห็นได้ชัดเลยนะคะ คือเราลายตาไปกับเขาเลย เนาะ แรกๆเดินใหม่ๆก็เปิดหูเปิดตาความสวยงาม วิ่งตามสองลิง พอไปเรื่อยๆคนแน่นขึ้นแน่นขึ้น ตัวยายจ๋าไม่รอด คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเฮงเฮงรวยๆเนาะวันนี้ยายจ๋าก็ถูกหวยทั้งล่างทั้งบนนะ ที่เมืองไทยนะคะพอได้ค่าไฟให้ยายอยู่ โอ้ยคนไม่เคยเล่นหวยมาเล่นหวยชัย ติดกัน3 งวดนะ เนาะไปเมืองไทย2 งวดก็ เหมือนงวดแรกบอกเขาถูกนะงวด2ตัวเองถูกนะคะมาอยู่นี่งวดที่3ไม่ถูกงวดนี้ถูกอุ้ย ล่าง50 บาทบน50 บาทนั่นก็สูงสุดแล้วนะ เนาะใครรวยถูกหวยนะเนาะเฮงๆกันทั่วหน้าค่ะ ไปพักผ่อนสักหน่อยก่อน